สวัสดีครับ วิเคราะห์ก่อนเกมวันนี้นะครับ จะพามาดูฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ คู่ระหว่างวูฟแฮมตันนะครับปะทะกับแมนซิตี้นะครับเตะกันคืนนี้เวลาตีสองสิบห้านาทีนะครับวูฟนะครับจอห์นนี่คาสโตนะครับแบ็กซ้ายตัวจริงเจ็บลงไม่ได้นะครับ ส่วนอื่นๆจะได้ใช้งานเปโตเนโตนะครับแทนที่เดียโกโซตานะครับที่ย้ายไปเล่นให้กับลิเวอร์พูลนะครับ แมนซิตี้นะครับเบนาโตซินวาแล้วก็เซคิโออัลเกโรนะครับลงไม่ได้ยังเจ็บไม่หายนะครับ ส่วนแข้งใหม่อย่างนาธานอาเก้นะครับพร้อมลงเล่นเป็นแบ็กซ้ายในวันนี้นี่ครับ ส่วนตัวอื่นๆนะครับยังพร้อมกันอยู่นะครับนำโดย สาม แนวรุกอย่างริยาดมาเลนะครับกาเบรียลเซอูสนะครับแล้วก็ไลฮิมสเตอร์ลิงนะครับวูฟแฮมตันนะครับเป็นทีมจอมพิฆาตทีมใหญ่แน่นอนชัดเจนนะครับปีที่แล้วในบ้านแพ้ให้กับลิเวอร์พูลไปแค่ทีมเดียวเท่านั้นนะครับดังนั้นกับสภาพของแมนซิตี้นะครับที่รวมทีมช้านะครับแถมยังไม่มีเกมอุ่นเครื่องให้เคาะสนิมนะครับมองดูแล้วน่าจะลำบากนะครับเรทราคาก็เปิดมาแบบแพงเหลือเกินนะครับผมต่อให้หนึ่งลูกนะครับ เรทราคาก็เปิดมาแพงเหลือเกินนะครับแมนซิต่อหนึ่งลูกนะครับมองดูแล้วยังไงก็ต้องลองไว้ก่อนละครับ เกมนี้ไม่มีขาดแน่นอนนะครับแถมเหลี่ยมเสมอหรือชนะของเจ้าบ้านก็ยังเห็นได้ชัดนะครับราคานี้ลองไว้ก่อนดีกว่านะครับเอาละครับฟันธงครับอยู่วูฟแฮมตันฝันดีครับ วิเคราะห์ก่อนเกมสนับสนุนโดย เอ็ม เอ็ม แปดแปด Power เว็บดีไม่มีโกง ฝากถอนด้วยระบบอัตโนมัติ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง